มาแล้วมาแล้วก็ลุยเนาะ มีแล้วคงมีแล้วมันเต็มที่แล้ว
อยู่ไหนจ้าฝนฝนมันหยุดแล้วออกมาเร็ว อาจารย์ขออนุญาตอีกรอบ <laughs> มามาออกมาเร็ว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  อยู่ไหนกันมันออกมาเร็วออกมาเร็ว
โอ้ การดาสะดุดตาเธอจามจริง คราวเพลินกลิ่ง มาอิงชิดแอบแนบวัน แรกพบ สบตา ก็พาหัวใจไหวหวัน จึงเก็บมาฝัน ประหนึ่งดัง ดังที่เราครั้งบุษบา แม่ จอมฟัน ของอันละอวบอันยวนตา ตุ๊กตาจ้า อย่ามายิ้มยั่วยวนยาว ที่นี้หมดทาง จะได้นางละน้องนอกหลอกเราไล่ลูกลมเล่าจูบลาน เพราะทางความกันประเพณี ตุ๊กตาเอ๋ยโปรดจงละเอื้อนเอ่ยวจ
เราอยู่ถนนีคนม่วนเชียงรายนะครับ
ขอให้
ถนนคนม่วนสันโค้งน้อยเชียงราย
ปราณี ยินยอมลองพลีอารีต่อชาย
วันนี้มาช้าหน่อยฝนลงครับ
ขอฝาก
แต่หยุดแล้วครับตอนนี้
ใจกา ย ชายจะไรญาติขาดเงิน
พวกเราสู้นะครับ
หากที่ล่วงเกินพูดเพลินน้องอย่าพึ่งขึงขัง
ครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับฝนลงครับ
โอ้ นวลน้อง แม่มีเจ้าของหรือยัง
วันนี้นะครับ แต่พวกเราสู้ไม่ถอยครับ
ชายเฝ้าวัง ถ้ายังและโปรดจงยิ้ม สักนิดเถิดนา จะพาหัวใจเอ็นอิ่มเห็นเจ้ายามยิ้มยั่วยวนยิ่งชวนที่ต้องมองค้าง
ร้อยเก้าสิบเอ็ดท่านนะครับ
ยาวไป
ยาวๆนะครับวันนี้ฝนลงนะครับเชียงรายนะครับ
ยังอยู่นะยังอยู่นะจ๊ะยังอยู่นะ
แต่ก็ยังสู้นะครับ
โอ้ครบ
เคาะลูกหัวใจดอกกุหลาบมาเลยครับ ไวๆครับ
ตุ๊ก
อีกสองชั่วโมงครับ
ตาเอ๋ย โปรดจงเอื้อนเอ่ยวันนี
เราจะยาวๆอีกสองชั่วโมงครับ
้ ขอให้ ปราณี
ไลฟ์สดจาก
ยินยอมรับลีอารีต่อชาย
ถนนคนม่วนเชียงราย
ขอฝาก
ทุกวันอาทิตย์นะครับ
ใจ
สาวๆจากเลิฟเตวง
อา ชายที่ไรยามขาดเงิน
และก็ จากแม่สายนะครับ
หากพี่ล่วงเกินผู้เพลินน้องอย่าพึ่งขึงขัง โอ้ นวลน้อง แม่มีเจ้าของหรือยัง ชายเฝ้าวัง ถ้ายังแนมโหลดจงยิ้ม สักนิด เถิดนา จะพาหัวใจเอ็นอินเห็นเจ้าอยากยิ้มยั่วยวนยิ่งชวนพี่ต้องมองค้าง ยังไง
ครับผมจากจังหวะ ลำวงขอบคุณอาจารย์ชายเมืองแมนด้วยครับผมครับวันนี้ เราพาเอาฝนมาด้วยแล้วก็เอาฝนกลับไปด้วย <laughs> อย่าอย่าเพิ่งกลับนะครับอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวมาต่อกันครับผม อาจารย์จังหวะลำวงกันนะครับผม
เพลงปะเพลงปะเพลงปะ มามาเริ่มร้องเพลงลำนำมาได้อารมณ์เฮฮาถึงคราวประสุขสนุก คราวโปรดดาวพระสุขสมนามสมสุขและสนุกที่รมอยู่ต่างโลกโชครวมรักทุกคนประจักษ์และฝากไมตรีรำวงยังมีสุขที่ชื่นชมเพลงปะเพลงปะเพลงปะมามาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชิดชมอารมณ์สุขเออ
สนุกสนานกันต่อนะผมจะไม่กลัวกันนะผม อย่าปืนป้าจะไปกลัวคน ถึงบ้าถึงบ้าถึงบ้า มามา รำร้องเพลงลำน ไรรำเนื้อถึงเราจะสุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ ถึงข่าวของดาวพระสุขสมนามสมสุขสนุกเพียวอยู่ต่างลมจบรวมกันทุกคนประจักษ์ฝากไมตรีรำวงอย่างนี้สุขีจริงจง เพียงเพียงเพียง มาสุขใจอะไรไทยเรื่องนงรักชื่นชมอารมณ์สุข
แฟนคลับเฮานี่ก็สู้กันแต้ๆนะเจ้า
สุดยอดเลยสุดยอดสำหรับแฟนๆเรานะครับ นักนักร้องทุกท่านเตวงนำมาแล้ว เพลงหลักอะไรรักเนี่ยถึงเรา สนุกนักนะเย้ายวนวิญญาณ ถึงข่าวของดาวพระสุขสมนามสมสุขสนุกเพียวอยู่ตามลมโชครวมรักทุกคนประจักษ์ฝากไมตรีรำวงอย่างนี้สุขที่จริงจริง ทิ้งทิ้งทิ้ง มาสุขใจอะไรไทยเรื่องรักชื่นชมอารมณ์สุข มา มา รักเราเพลงหลักนำอะไรรักเนี่ยถึงเราจะสุขสนุกนักนะเย้ายวนวิญญาณ ถึงข่าวของดาวพระสุขสมนามสมสุขสนุกเพียวอยู่ตามโลกโชครวมรักทุกคนประจักษ์ฝากไมตรีรำวงอย่างนี้สุขที่จริงจริง ทิ้งทิ้งทิ้ง มาสุขใจอะไรไทยเรื่องรักชื่นชมอารมณ์สุข สุดยอดสุดยอดตึงคนไทยสุดยอดตึงฝรั่งนะวันนี้นะ มาสิมารำกับพี่ รำวงสละบุรี มีระยะนี้น่าใคร มาเถอะนางงามชื่อเกิดที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใครน่าจะขวัญใจละสละบุรี พวกเล็กเข้าใส่เสื้อแดงน้องแสงเข้าใส่เสื้อลายส่งให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทจงดีเขารำจูจีและกันลงเอวไว้มาแดงใจเดียวก็ยืนหน้าเสียพอบอยเขารำ
น้องโดนพระคนรูปหล่อ หมอคงไม่ใจดำแกคอยลืมคำน้องแค่จำหัวใจ ของผู้ช่างสุดโสภาพี่จ้ามารำให้ไกล มันบางวันใจมาสิไม่มารำหน่อยเส
มา มาสิมารำกับพี่ รำวงสลับรี คนดีและยานีน่าอายมาเถิดนะสาวชื่อคนอื่นที่ไหนแต่ไร จะรำคู่ใครนะเจ้าคนใจละสละบุรี ม่วงในก็ใส่เสื้อแดงน้องแสงนะก็ใส่เสื้อลายเอาไอ้ที่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ ประบาทคนดีเขารำอูจีและกันหนุ่มไม่เปลี่ยววิหารแดงใจเดียวเขายืนหน้าเสียวพอคอยกูรา
น้องนอนเพราะคนรูปหล่อมันมองคงไม่ใจดำแกคอยลืมคำน้องแค่จำหัวใจ ของพี่ช่างสุดโสภาพี่จ้ามารำให้ไกลมัดม่วงขวัญใจมาสิไอมารำหน่อย
มา มาสิมารำกับพี่ รำวงสละบุรี คนดีและยานีน่าอายมาเถอะนะสาวชื่อคนอื่นที่ไหนไร
ฝนไม่หยุดนะครับ เดี๋ยวต้อง
จะรำคู่ใคร
ต้องลงไลฟ์ก่อนนะครับ
น่าจะคนใจละสละบุรี
วันนี้ยุตินะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับแปดสิบสามคนนะครับแปดสิบสามท่านนะครับ
จบไปนะสำหรับจังหวะรำวงสนุกสนานกันไปนะผม
อาทิตย์หน้าเราเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้นะผมครับก็ฝนก็ตกพรำๆหมอกหมอกเย็นนะผมเนาะหมอกม่วน <laughs> หมอกจุ่มนะเราเนาะ